CaptainCards สวัสดีครับ พี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับ พี่ปินครับ
Pokemon ของเราครับผมเข้าสู่ซีซั่น 2022 2000 เอ้ยต้องบอกว่าอะไร
2023 2024 ใช่ 2022ใช่
ใช่ ปีขยับแล้ว
ปีขยับแล้วครับ
ครับผมโดยที่ World Championship รอบนี้ครับผมเราจะไปแข่งปลายทางเราจะไปแข่ง World Championship ที่ฮาวาย
เย้
เกาะโฮโนลูลู
ใช่ เอาจริงนะ ตอนเขาประกาศว่าเป็นฮาวาย โอเค มันมี feedback ทั้งดีและไม่ดี
ครับ
feedback บางกลุ่มเขาอาจจะมองว่ามันไกลมากนะ แล้วก็ค่าครองชีพมันสูงมากนะ
จ้า
มันอาจจะ
จ้า
work จริง ๆ หรือเปล่าสำหรับให้คนเข้าไปแข่ง
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็มองว่าฮาวายมันเป็นเกาะแห่ง art อะมันมีทั้งดนตรี
อ่า ใช
มันมีทั้งศิลปะ
่
มันมีทั้งอะไรเงี้ยกราฟฟิตี้อะไรเงี้ย
ใช่
มันก็อาจจะเป็น
ใช่
ข้อดีอีกรูปแบบหนึ่งที่เราก็ต้องรอดูว่า หลังจากนี้อีกหนึ่ง season เต็มๆ ก็คือ1ปีเต็มๆเนี่ยครับ
ครับ
เราจะมีกระแสหรือว่ามีอัปเดตอะไรบ้างเกี่ยวกับ World ปีหน้าผมว่ามันน่าสนใจเหมือนกันนะ
อ่า ใช่แล้วครับผมเพื่อที่จะไปแข่งที่ฮาวายครับผม
ครับ
World Championship เนี่ยเราก็ต้องผ่าน stage Thailand Championship ของเราไปก่อนนะครับผมซึ่งนอกจาก
ใช่ครับ
Thailand Championship แล้วยังมีรายการเก็บคะแนนได้อีก 2 รายการด้วยกันก็คือ Town League
ครับ
และ Regional League
ใช่ครับ
นะครับผมรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับพี่ปิ้น
Town League เนี่ยก็คือจะเป็นงานเล็กที่สุดที่ได้แต้ม
อ่ะฮะ
จำกัดสูงสุด 128 คน
ครับผม
เพียงแต่ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่ามันน้อยมากนะ 128 คนแต่ว่าต้องบอกว่า
ใช่ครับ
Town League จริงๆ มีหลายสนามมากๆ เขาจัดหลายที่หลายจังหวัดเพื่อที่ให้ทุกคนเข้าถึง
อ่า
เราก็คือจริงๆ ถ้าพูดจริงๆกับคนถ้าอยากแข่งจริงๆเขาจะตะเวนเลยนะ
ใช่
ใช่ อย่างซีซั่นที่แล้ว Town League นี่มีทั้งเชียงใหม่ มีทั้งหาดใหญ่
ครับ
โอ้ตะเวนแข่งกันแบบสนุกสนานมากอีสานก็มีโคราช
ใช่ ใช่ครับ
โคราชเราก็ไปกันมาใช่ครับเพราะฉะนั้นก็คือรออัปเดตเลยสำหรับงานนี้
ใช่แล้วครับ
ผมว่าน่าจะเข้าถึงได้ทุกคนแหละ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือ Regional พี่นุ๊ก
Regional ก็คือการแข่งขันที่เป็นระดับใหญ่กว่าตัว Town League นะครับผมผู้เล่นประมาณ
ครับ
700 คน
ครับ
ครับผมโดยที่คะแนนที่ได้ก็จะมากกว่า Town League
4 เท่า
ใช่แล้วครับผมในการเข้าถึง
ใช่ครับ เราต้องบอกว่า Town League เนี่ยเล็กสุดจริง แต่แชมป์ Town League จะได้อยู่ที่ประมาณ
ครับ
250
ใช่ครับ
ใช่ครับ Regional ได้ 1,000 แต้มสำหรับแชมป์
ใช่แล้วครับผมซึ่งการเป็นแชมป์
ครับ
Regional League ก็แทบจะการันตีเป็น1ใน4แล้ว ถ้าคุณทำผลงานได้ดีใน
ใช่ครับ
Thailand Championship การันตีแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผมแชมป์ Regional League ของเราก็ได้ไป World Championship ของรอบที่แล้วด้วยอย่าง Connecto
ใช่ใช่
Connecto เป็นแชมป์NX Connecto นะครับผมเป็นผู้เล่นที่ได้แชมป์ Regional League
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ top 4ของ Thailand Championship ก็คือคะแนนการันตี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่แน่ใจว่าคะแนนเป็นอันดับ1เลยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราอาจจะ
แต่ว่าเป็น top ยังไงมันการันตีเป็น top 5 แน่นอน
ใช่ครับ
ครับเอ้ย top 4
ใช่ครับ
แน่นอนนะครับผม
ใช่ครับ ด้วยความที่ว่าเขาติด top ตลอด งาน Town League ถึงมันจะเป็นงานที่แต้มน้อย แต่ว่าถ้าเราไปแข่งบ่อย
ใช่ครับ
เราติด top ตลอดได้แต้มตลอดนะครับ ยังไงซับผลรวมมันก็เยอะอยู่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ครับ ก็คือ ถ้าอยากไป World Championship เราก็ต้องขยันแข่งหน่อยแหละถ้านับจริงๆแล้ว
ใช่ครับผมแล้วก็มาถึง Thailand Championship ครับผมจัดขึ้น 1 ครั้งต่อปีนะครับผมผู้ชนะจะได้
ใช่ครับ
Travel Award ก็คือสามารถไปฟรีได้โดยที่ทาง
ใช่ครับ
Pokemon Company เนี่ย support ค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ครับผมมีค่าที่พักค่าเครื่องบิน
ค่าเดินทาง
มาให้
ใช่ครับ
นะครับผมซึ่งก็โหไปฮาวายมูลค่าเป็นแสนนะฮะ
ใช่ครับ จริงๆ เราไม่ต้องแข่งกันแล้วครับทั้งปีได้แชมป์แชมเปี้ยนชิพทีเดียวก็ได้ไป World ละ
ใช่ ฮะ
<laughs> อันนี้ผมพูดจริงนะถูกไหมมันก็คือสิ่งที่ถูกต้อง
<laughs> อ่ะ อ่ะก็ใช่อ่ะก็ถูกต้อง ก็ถูกต้องแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากเพิ่มโอกาสในการไปคุณต้องแข่งเก็บคะแนนนะครับผมเพื่อที่จะไปได้อย่างที่ว่าครับผมพี่นุ๊กไม่ได้เป็นแชมป์พี่นุ๊กก็จะไม่ได้ไปซึ่งพี่นุ๊กก็ไม่ได้ไปนั่นแหละ
ถ้าคุณ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออยากอยู่ยากอยู่
โอเคครับถ้ากับว่าประเทศไทยก็จะได้สิทธิ์ 5 ที่นั่ง ก็คือแชมป์แชมเปี้ยนชิพ1ที่นั่ง
ครับ ครับ
และก็ 4 อันดับสูงสุดของ Championship Point
ครับ
อีก 4 ที่นั่ง
ใช่ครับผม
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ได้สิทธิ์ทับซ้อนกันต้องใช้คำว่าทับซ้อนกัน
ครับ
สมมติว่าพี่นุ๊กเป็นอันดับ 3 ของ Championship Point
ครับ
แต่พี่นุ๊กไปได้แชมป์งาน Thailand Championship อีกอะ
อ่ะ
ตำแหน่งพี่นุ๊กจะถูกดันขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุด
ครับ
นั่นหมายความว่าพี่นุ๊กจะได้สิทธิ์ในฐานะ Thailand Championship
ครับ
และตำแหน่งนั้นน่ะก็จะหายไปเลย
อ๋อก็คือว่า
เขาจะไม่ดันขึ้นมา
แปลว่าก็คือ qualify อ่ะติดทั้งสองอย่าง
ใช่ครับ
พี่นุ๊กก็จะได้สิทธิ์ที่สูงที่สุด
ใช่ครับ
แต่ว่า
และทีเนี้ย
ผู้เล่นที่เหลือเนี่ยก็จะมีเท่าเดิมก็คือ top 4เท่าเดิม
ใช่ครับใช่ครับจะไม่ถูกดันคนที่ 5 ของแชมเปี้ยนชิพขึ้นมา
อืมเข้าใจได้ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่เก่งมากๆ สิทธิ์เราก็จะหายไปหนึ่งสล็อตอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้รวมถึงน้องๆด้วยครับผมเพราะว่าอย่างปีก่อนเรามีการแยกรุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ของรุ่น Master Junior Junior แล้วก็ Senior
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าในส่วนของ Town League และ Regional League จะเป็นยังไงแต่ว่า Championship เนี่ยก็ต้องรอทุกรายการต้องรอประกาศรายละเอียด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งยังไงเนี่ยถ้าเกิดน้องๆอยากไปน้องๆสมัครไปได้เลยครับผมก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือสำหรับการไป World Championship ของซีซั่นนี้นั่นเอง
ครับผม ครับผมก็ขอเจอทุกคนที่ฮาวายแล้วกันนะครับพี่นุกหวังว่าจะได้ไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ พวกผมก็อยากจะพยายามให้เต็มที่เหมือนกันใช่ครับ
<laughs> ได้ครับผมครับผมถัดมาครับผมในส่วนของการแข่งขันจะมีกฎกติกาที่เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
จากปีที่แล้วครับผมนอกจากกฎทั่วๆไปวิธีเรื่องวิธีการเล่นนะครับผมมีการตัดสินเพิ่มเติมครับผมในส่วนนี้มีอะไรบ้างครับพี่ปิ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ก็คือจะมีกฎเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยประมาณ
ครับ
4-5 หัวข้อ
ครับผม
ครับ อย่างหัวข้อแรกก็คือในส่วนของผู้เข้าแข่งขัน
ครับ
ก็คือในส่วนของพวกเรานี่แหละ
อ่าฮะ
ก็คือข้อแรกคือห้ามรับข้อมูลจากภายนอก นั่นหมายความว่าในระหว่างที่เราแข่งขันอยู่
ครับ
นั่นหมายความว่าในระหว่างที่เราแข่งขันอยู่เนี่ยครับ เราต้องอยู่กับการแข่งขันเท่านั้น
ครับ
เราไม่สามารถแบบรอฟังคนอื่นพูดว่า เอ้ย อย่างงู้น หรือเราต้องทำอย่างนี้
อ่าก็คือว่าเราจะเล่นการ์ดนี้ดีไหมเราไปขอความคิดเห็นคนอื่นไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ใช่ครับ
อ่า
เราต้องตัดสินใจทั้งหมดด้วยตัวเอง
ครับผม
ข้อที่2ครับ ห้ามใช้โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด
อ่าเข้าใจได้ครับผมจะมีเท่าที่เคยเห็นนะครับจะมีบางท่านลืมใส่หูฟังไว้เป็นบลูทูธ
บนโต๊ะการแข่งขัน ใช่ครับ
small talk
ใช่ครับ
หรือว่าวางหงายโทรศัพท์ไว้อะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือไม่ได้
ใช่ก็อาจจะมีบทลงโทษว่ากันไปตามสถานการณ์
ครับ อืม อ่
ใช่ครับทางที่ดีที่สุดเก็บไว้ในกระเป๋า
ครับผม อ่า
ใช่ครับ
ได้เลยครับ
ข้อที่3ครับห้ามนำกระดาษหรือเอกสารที่มีการจดไว้ก่อนอยู่แล้วเข้ามาที่โต๊ะการแข่งขัน
ครับ ครับผม
ทีเนี้ยข้อนี้มันเป็นข้อที่เราพูดกันมาตลอด
ครับ
เรื่องการจด
ครับ
สำหรับการแข่งขันเพราะว่าเราเห็นในงานอินเตอร์เขาจดได้คำว่าจดก็คือแบบอยู่ๆเขาเช็ค
ครับ อ่าฮะ
deck แล้วเขาหยิบกระดาษมาจดว่ามีพลังงานกี่ใบครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราพูดคุยกันมาตลอดทีเนี้ย
ครับ
จากการประกาศหัวข้อนี้มาแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยไปสอบถามมาแล้วก็คือฝั่งเราจดได้นะครับ
ครับ ก็คือตอนนี้หมายถึงว่าเราสามารถจดได้ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่เอาเข้าไปได้ก็คือกระดาษเปล่าเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยของพี่นุ๊กจะมีโนทิสนิดนึงเพราะว่าจากประสบการณ์การแข่งขันนะครับเราจดใส่กระดาษใช่ไหมแล้วเราก็พลิกด้านแล้วก็จดอีกด้านหนึ่งอันนั้นเป็นข้อควรระวัง
ใช่ครับ
นะครับผมคือเราต้องเอากระดาษเปล่าเข้าไปถ้าเกิดสมมติว่าให้แนะนำก็คือเป็นสมุดที่ฉีกหน้าได้แข่งเสร็จฉีกหน้านั้นทิ้งเลยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่แล้วเปลี่ยนแผ่นใหม่เลย ใช่ครับ ใช่สรุปก็คือจดได้นะครับ
ครับผม
โอเคครับข้อสุดท้ายห้ามรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำแบบจริงจังเลยก็คือโต๊ะแข่งเราเอาไก่ไปกินเลยเอาน้ำไปกินอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ว่าเราสามารถยกดื่มเพื่อจิบแก้กระหายได้ก็คือขวดน้ำอะครับจริงๆอาหารมันห้ามวางอยู่บนโต๊ะการแข่งขันอยู่แล้ว
อ่า อ่า ต้องบอกว่าที่อนุญาตก็คือขวดที่ปิดฝาได้
ใช่ขวดที่ปิดฝาสนิทใช่ครับ
สนิท ใช่ครับหรือว่ากระติกที่มันปิดสนิทแน่นอนเท่านั้น
ใช่ครับ ก็คือเราสามารถวางขวดไว้ข้างล่างได้
ครับ
แล้วพอระหว่างแข่งๆเราหยิบขวดขึ้นมาเปิดจิบหน่อยนึงแล้ววางไว้ที่เดิมอย่างเงี้ยทำได้
อ่าครับผม แต่ว่าเราไม่สามารถถือกล่องแซนด์วิชขึ้นมางับระหว่างสับการ์ดไม่ได้นะครับผมแก้วกาแฟ
ไม่ <laughs> ไม่ได้ใช่ครับ ไม่ได้
จิบไม่ได้
ไม่ได้ใช่ครับ
อ่าครับในที่นี้หมายถึงว่าหมายรวมถึงเป็นผู้เล่นที่แข่งขันจบไปแล้ว
ช่วยด้วย
ใน ไม่สามารถเข้าไปนั่งทานในพื้นที่แข่งขันได้
ใช่ครับ
นะครับผมก็ระวังโซนนิดนึงแล้วกันเนาะ
ได้ครับหัวข้อถัดมาอันนี้จะอยู่ในส่วนของผู้ชมละ
ครับ อ่า
เมื่อกี้คือส่วนของผู้เข้าแข่งขันผู้ชมเนี่ยอาจจะหมายถึงเพื่อนผู้ปกครอง
ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ที่ไปดูการแข่งขันนะครับ
ครับ
ก็คือว่าห้ามก้าวก่ายในการแข่งขันก็คือ
อืม
คุณยืนดูเฉยๆ
ครับ
ได้เท่านั้น
อ่า
ห้ามเข้าไปบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ทำแบบนั้นหรือเข้าไปให้คำแนะนำลูกหรือเข้าไปอะไรเงี้ยไม่ได้เลย
อ่า แล้วโทษจะไปอยู่ที่ใครครับพี่ปิน
โทษจะอยู่ที่ผู้เข้าแข่งขันอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงหัวในข้อถัดไป
อ่าอ๋อครับผม
ใช่ครับ
ก็คือถ้างั้นก็จะเป็นมารยาทในการดูการแข่งขันก็คือเราต้องทิ้งระยะแล้วก็มองเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมที่ไม่ควรทำเลยก็คือเฮ้ยทำไมไม่ทำอย่างนั้นนะเฮ้ยทำไมไม่ทำอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันเป็นการสนทนาระหว่างผู้เล่นที่อยู่ด้านนอกที่เป็นผู้ชมก็จริงแต่ว่าคนที่นั่งอยู่เขาได้ข้อมูล
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือเป็นหัวข้อเดียวกันกับที่พี่นุ๊กพูดมาเลยครับข้อที่2 ก็คือยืนชมในระยะที่เหมาะสม
อ่า ครับ อ่า
หรือทางที่ดีก็คือไม่ชมเลยก็ได้ก็คืออยู่ในระยะที่เหมาะสมกับผู้เข้าแข่งขันเพื่อรักษาระยะห่างที่มันควรจะเป็น
อ่า อืม อ่าครับผม
ใช่ครับข้อถัดมาก็คือห้ามคุยเสียงดังยกตัวอย่างเช่นสมมติพี่เอสนั่งแข่งอยู่ตรงนู้นพี่นุ๊กดูดิพี่เอสมีจี้อ่ะแต่ทำไมพี่เอสไม่แปะจี้
อ่ะ เออทำไมไม่ติดจี้สักทีอะไรชนะได้ไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่อารมณ์ประมาณนี้ครับถ้าเราพูดคุยกันส่งเสียงดังอ่ะผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ได้ยินแล้วมันจะส่งผลต่อการแข่งขันในรอบนั้นๆอย่างมาก
ครับผม ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งนี้ห้ามทำ
ครับผม
ครับทีนี้มันก็เลยเป็นผลต่อเนื่องมาถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ก่อสถานการณ์แบบนี้พูดคุยกันข้างนอกก่อการรบกวนหรือส่งเสียงดัง
ครับ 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 ครับ
หากตรวจสอบแล้วพบว่า สมมุติพี่นุกกับพี่ปิ้นคุยกันเสียงดังมากหรือแบบโวยวายหรืออะไรในการแข่งขัน
ครับ
แล้วทางผู้ตัดสินหรือทางเจ้าของงานทาง organize เนี่ยตรวจสอบแล้วว่าพี่นุกกับพี่ปิ้นมีเป็นเพื่อนกับพี่เอส
ครับ อ่ะ
พี่เอสอาจจะโดนบทลงโทษได้ทางที่พี่เอสนั่งแข่งอยู่
อ๋อ อ๋อก็คือทำให้จากเชียร์กลายเป็นแช่งไป
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็คือ
นะครับผมก็ทำให้เพื่อนโดน penalty ไปอืม
ใช่มันก็กลายเป็นว่าสิ่งต้องมองว่าการกระทำของเราอาจส่งผลเสียต่อเพื่อนที่เราแข่งอยู่ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ควรทำตัวหรือวางตัวอย่างระมัดระวัง
อืม อืม
ในพื้นที่การแข่งขันนั่นเองครับ
ครับผม
ถ้าถัดมาการมาสายก่อนหน้านี้เราจะเป็นสิ่งที่รู้กันว่าโปเกมอนก็คือแบบประมาณว่า
สาย5 นาที
สาย 5 นาทีตามที่เราแบบคุยกันว่า
อืม ครับ
มาสาย 5 นาทีนะ
ครับ 5 นาฬิกาจับเวลาไปที่เรามีเวลาแข่งขัน25
ถ้า
นาทีเนาะก็คือไปถึงเลข20ปุ๊บแล้วผู้แข่งขันไม่มาเราสามารถไปแจ้งผลได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ในปัจจุบันไม่มีแล้ว
อืม อือฮึ
ก็คือเขาจะมีประกาศ pairing
ครับ
เลขโต๊ะใช่ไหมครับ เขาจะมีเวลาให้เราเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะ
ครับ
ในเวลานี้ก็กี่นาทีก็ว่าไป แล้วแต่คนจัด
ครับ
แต่จะมีเวลาให้ทุกคนเข้าไปนั่งที่โต๊ะ
ครับ ครับ
ทีนี้พอผู้เล่นทุกคนนั่งที่โต๊ะแล้ว เมื่อ มีการประกาศว่าเริ่มการแข่งขัน
ครับ
ถ้าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยไม่มีคู่ต่อสู้
ครับ
ชนะเลย
อ่าก็คือไม่มีเลท5
ใช่ครับ
นาที
ใช่ครับ
ถ้าบอกประกาศเริ่มแล้วไม่มีผู้แข่งขันก็ชนะได้เลยชนะบายถือว่าชนะบายเลยในที่นี้ครับจริงๆแล้วอ่ะในฐานะผู้จัดพี่นุ๊กเป็นผู้จัดครับเป็น
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ
event organizer เราอ่ะจะมีเวลาในการให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถไปนั่งโต๊ะแล้วก็ set up กันก่อน
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะประกาศเริ่มการแข่งขันนะครับผมผู้เล่นเกิน 95% จะต้อง set up board เสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็มีแนวโน้มว่าใกล้จะเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผมจะไม่ใช่การที่อยู่ดีๆผู้เล่นเพิ่งไปนั่งโต๊ะกันมาจัดแล้วประกาศเลยอาจจะไม่มีอย่างนั้น
เราประกาศ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมซึ่งในที่นี้ก็ทุกคนต้องดูเรื่องการประกาศ pairing แล้วก็ดูเลขโต๊ะให้ถูกต้องด้วยเพราะว่ามันจะมีกรณีนั่งโต๊ะผิดนะครับผมเวลาไปนั่งเช็คคู่แข่งด้วยว่าชื่อเดียวกับที่อยู่ในผล
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
pairing ไหมเพื่อความถูกต้องนะครับผมจะได้ไม่เกิดผลการแข่งขันที่ไม่ควรเกิดขึ้นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คืออยากให้ทุกคนกระตือรือร้นขึ้นนั่นแหละ
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ระมัดระวังมากขึ้น
ใช่ครับผม
โอเคครับ แล้วก็ทีนี้ก็เป็นในเรื่องของการแข่งในสเกลที่ใหญ่ขึ้นแล้ว
ครับ
ก็คือสมมุติว่าเรามาไม่ทันในการแข่งรอบแรก
ครับ
ประกาศการแข่งรอบแรกไปแล้วเรามาสายนั่นหมายความว่าเราแพ้รอบนั้นแล้วถูกต้องครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ซึ่งเราจะโดนตัดสิทธิ์การแข่งขันเลย
อ่า
เว้นเสียแต่ว่าเรายังอยากแข่งต่อ ถ้าเรายังอยากแข่งต่อเนี่ย
อ่า
เราต้องเดินเข้าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่การแข่งขันว่า
ครับ อืม
เรายังอยู่ แค่เรามาไม่ทันรอบแรกเราขอแข่งต่อ
ครับ ครับ อ่า
ก่อนจบรอบแรก
โอเคครับ
เราต้องดำเนินการทั้งหมดก่อนรอบแรกจะจบ
โอเคครับ
เพื่อบอกเขาว่าเรายังอยากแข่งต่อนะ
ครับ
เราจะมีสิทธิ์เข้ามาแข่งในรอบที่2ครับ
โอเคครับ
เป็นต้นไป
โอเคครับ
แต่ว่าถ้าเกิดในรอบที่2แล้ว เรายังไม่มาอีกนะครับ
ครับ
เขาจะตัดสิทธิ์การแข่งขันเราในวันนั้นทั้งวันเลย
อ๋อ
ไม่มีการขอเพิ่มแล้ว
อ่าครับผม
ใช่ครับ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะสายได้ แต่สายได้แค่รอบแรกเท่านั้นนะ แล้วคุณต้องไปแจ้งเขาว่า
อืม
เรายังอยู่นะ เรายังอยู่ เรายังอยากแข่งต่อ ให้สิทธิ์เราแข่งต่อ
อืม อืม
แล้วเขาอาจจะเก็บชื่อเราไว้ใน pairing รอบที่2
อ่า
แต่ว่าถ้ารอบที่2ไปแล้วครับ
ครับ
เราไม่อยู่เราไม่ไป
ครับ
เขาจะตัดสิทธิ์เราออก ทีเนี้ยเขามีการเพิ่มพฤติกรรมต้องห้าม ก็คือใช้คำว่าห้ามทำ
อืม ก็คือจะมีผลได้รับโทษถึงขั้นแพ้ Score loss ในเพลนั้นหรือว่าหมดสิทธิ์แข่งขันต่อ
ใช่ครับก็คือมีบทลงโทษถึงขั้นรุนแรงมากๆแล้วกัน
เลย ครับผม
นะครับในคำว่าห้ามทำข้อแรกก็คือขอให้อีกฝ่ายยอมแพ้
อา
อันนี้ห้ามทำ
ใช่ครับขอให้อีกฝ่ายยอมแพ้ต้องบอกว่ากรณีที่เจอกันบ่อยๆก็คือเล่นกันไม่ทันเวลาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยผมชนะได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วขอให้อีกฝ่ายยอมแพ้ให้
ใช่ครับ
จะทำไม่ได้แล้ว
ใช่ครับจริงๆอันนี้ก็คือห้ามทำแล้วนั่นเอง
ครับ
ก็คือเราขอยอมแพ้เองได้ถ้าเรามองว่าเราแพ้แล้วยังไงเกมนี้เราสามารถขอยอมแพ้ได้
อา ครับ
แต่เราไม่สามารถบอกให้อีกฝ่ายยอมแพ้แล้วให้เราได้
ครับ
อันนี้ห้ามทำครับ
ครับ
ข้อที่2ก็คือขอให้เสมอแม้อีกฝ่ายไม่ยอมเสมอก็คือฝ่ายตรงข้ามเขามั่นใจว่าเขาเล่นจนจบได้นะเขาเล่นยังไงก็จบได้จะชนะหรือแพ้ไม่รู้
อา อืม ครับ
แล้วอยู่ๆเราไปขอให้เสมอแล้วเขาไม่ยอมเนี่ย
ครับ
ทำไม่ได้ข้อถัดมาก็คือการสร้างความกดดันอีกฝ่ายหรือติดสินบน
ครับ
หรือใช้เงินเข้าช่วยบอกว่า
อา
ผมให้คุณนะยอมแพ้เราเถอะ
อืม
ไม่ได้เช่นกัน
อืม
ต้องใช้คำว่าห้ามทำเลยนะข้อที่4ครับนั่งรอดูผลคู่อื่นก่อนแล้วค่อยแจ้งผล
อา
อันนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆเหรอครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าการแข่งขันนะครับมันเป็นการแข่งขันแบบ Swiss round
ครับ
ซึ่ง Swiss round เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
rate ก็คือผลการแข่งขันในแต่ละรอบจะส่งผล ต่อ rate
ครับ
เราชนะใครมาเราแพ้ใครมาคนที่ชนะเราหรือแพ้เราไปชนะใครมาไปแพ้ใครมา
ครับ ครับ
พวกนี้มันจะละเอียดอ่อนมากๆครับถ้าพูดกันจริงๆ
อืม อะฮะ
ทีในทีเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าในรอบท้ายๆ rate มันก็ชัดเจนขึ้นต้องใช้ว่าชัดเจนขึ้น
ครับ ครับ
ซึ่งมันมีกรณีแบบนี้จริงๆครับก็คือนั่งเล่นไปก่อนแต่ว่านั่งเล่นเพื่อรอดูว่าคู่ที่มีผลต่อ rate ของเรา
ครับ
จบสกอร์อะไร
ครับ
แล้วเราค่อยแจ้งผล
อืม
อันนี้ห้ามทำ
ครับผมซึ่งกรณีนี้มันมีผลต่อรายชื่อผู้ที่ติด top
ใช่ครับ
ในการคัด top นะครับผมก็ไม่ควรทำ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นสิ่งที่
ห้ามทำห้ามทำ
ห้ามทำเลยใช่ครับข้อสุดท้ายครับก็คือสิ่งที่เราเข้าใจกันมาตลอดก็คือห้ามทอยเหรียญห้ามทอยเต๋าห้ามเป่ายิงฉุบเพื่อหาผู้ชนะ
ครับ อืม
อันนี้ก็คือห้ามทำ
ครับผมอันนี้จะเห็นบ่อยๆในกรณีที่หมดเวลาครับผมแล้วก็ยังไม่ทราบผลแพ้ชนะถ้าเกิดการตกลงว่าจะทำอย่างนั้นขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ปิ๊ง
ใช่ครับ จริงๆถ้าการทำแบบนี้มันเป็นเหมือนการ ล็อกผลหรือเป็นการสุ่มครับมันมีบทลงโทษตั้งแต่เบามากๆก็คือเบาที่สุดก็คือเป็นการ
ครับ
game loss ทั้งคู่
ครับผม
หรือแรงสุดๆก็คืออาจจะตัดสิทธิ์การแข่งขันซึ่งต้องอยู่กับวิจารณญาณของผู้ตัดสินหรือสถานการณ์นั้นๆหรือการแข่งนั้นๆใช่ครับอันนี้เป็นถ้าถามผมมาผมว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพอสมควร
ครับ ครับ อืม ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วในงานแข่งที่เป็นระดับล้านการ
ใช่ครับ
DQ อาจ การแพ้คู่อาจจะไม่มีผลอะไรแต่ว่าในการแข่งใหญ่อะครับผม
ใช่ครับ
การเสมอกับแพ้คู่ไม่เท่ากันนะครับผมการได้โทษติดตัวไปอะครับถ้าเราเกิดโดน
ใช่ครับ ใช่
warning หรือโดนลงโทษอื่นๆเพิ่มขึ้นมามันอาจจะทำให้เรา
ใช่ ใช่ครับ
disqualify หรือว่าหมดสิทธิ์การแข่งขันต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับในรูปของผลการแข่งขันมันอาจจะเหมือนกันก็คือเสมอกับแพ้คู่เนี่ยมันเท่ากัน
อืม ครับ ได้คะแนนเท่ากัน
ใช่แต่ว่าการเสมอกันกับการโดนแจ้งว่าแพ้คู่อะครับมันมีเหมือนบทลงโทษติดตัวไว้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนะมันจะส่งผลในรอบหลังๆไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนบริหารเวลาในการแข่งขันนะครับผมให้ดี
ใช่ครับ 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 ใช่ครับทีนี้กฎข้อนี้ที่เขาออกมาก็เพื่อให้ทุกคนมีความ active มากขึ้นดีกว่าในการเล่น
ครับผม
คอยหมั่นเช็คเวลาบริหารเวลาให้ดีขึ้นเพื่อเล่นให้จบในเวลา
ครับผม ครับผม
ครับนี่ก็เป็นกฎที่เพิ่มเข้ามา
ครับ
สำหรับซีซั่นนี้
ฮะ
ใช่ครับพี่นุ๊กมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับ
ใน
เรื่องการเล่น
จากที่ฟังพี่ปิ้นมาคนที่เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้ครับผมเราก็แค่เล่นไปอย่างถูกต้องนั่นแหละไม่ได้มีอะไรครับผมทีนี้มีคำถาม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้ในฐานะที่พี่นุ๊กเป็นผู้จัดงาน
ครับ
ครับผมแล้วก็จะได้รับ question พวกนี้ครับเข้ามาบ่อยๆนะครับผม
ครับ
นุ๊กมีเคสมาถามพี่ปิ้นครับมีโน้ตมา
ครับ หยิบโพยมาเลย
ใช่แล้วครับผมข้อแรกครับผม
ครับ
ฝั่งตรงข้ามเล่น deck ติงลู่ EX ครับผม
ครับ
มีติงลู่อยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้มีความสามารถที่บอกว่าถ้า Pokemon ฝ่ายเรามีตัวนับ damage วางอยู่จะไม่มีความสามารถ
ใช่ครับ
โดยที่ฝั่งตรงข้ามตั้งหนองน้ำปากกว้างมาด้วย
โอเคครับ
ครับหนองน้ำปากกว้างบอกว่าถ้าเกิด Pokemon พื้นฐานเข้ามาในสนามจากมือ
ครับ
จะโดนวาง2ตัวนับ damage
ครับ
ฝั่งเราอะครับวางเนลแลนด์วีจากมือเพื่อที่จะหา
ครับ
support
ครับ
สามารถหา support ได้ไหมครับ
เคสนี้เป็นเคสที่ได้รับคำถามมาเยอะมากจริงๆ
ครับ
ครับการเล่นการ์ดหรืออะไรก็ตามจะมีสิ่งหนึ่งที่เราพูดกันมาตลอดก็คือเขาเรียกว่าสิทธิ์เจ้าของ
ครับ
turn
ครับ
สิทธิ์เจ้าของ turn ก็คือเจ้าของ turn จะมีสิทธิ์มากกว่า อีกฝ่าย
ครับ
เพราะว่าเป็น turn ของเราทีนี้ครับตัวติงลู่มีความสามารถ
ครับ
ธรณีต้องสาปใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่ครับปิดความสามารถมีหนองน้ำปากกว้างไว้
ครับ
เมื่อลงแล้วจะโดน damage
ครับ
ทีนี้เราเป็นเจ้าของ turn ครับ
ครับ
เราเลือกที่จะลงเนลแลนด์วีจากบนมือลงบน bench นะครับ
ครับ
เราจะ ตรงนี้แหละมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าสิทธิ์เจ้าของ turn ขึ้น
ครับ
ก็คือเราสามารถเลือกว่าจะให้ท่าลูมินัสชัย
ครับ
ออกผลก่อนหรือให้หนองน้ำปากกว้างออกผลก่อน
อ๋อเพราะว่าทั้งสองอย่างบอกว่าเมื่อ Pokemon พื้นฐานจากบนมือลงสู่ bench เพราะฉะนั้น2อันนี้จะเกิดพร้อมกัน
ลง bench ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเป็นเจ้าของ turn เราเลือกได้ก่อน
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราเลือกให้เม็ดนับ damage วางก่อนเราก็จะหา support ไม่ได้
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเราก็หา support ที่เสร็จก่อนแล้วก็บอกว่าอันนี้เกิด
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
อันนี้คือเขาเรียกว่าสิทธิ์เจ้าของ turn เราสามารถเลือกให้ลูมินัสชัยเกิดขึ้นก่อนนะหยิบ support ขึ้นมาแล้วหนองน้ำปากกว้างเกิดขึ้นตามก็จะเจ็บ20
ครับ
damage ใช่ครับ
ครับผมถัดมาครับผมคนเล่น deck พิษครับผมสงสัยครับ
ครับ
เรามีโดโออยู่ครับผมโดโอจะมีความสามารถหนองน้ำพิษ
ครับ
ที่บอกว่าถ้ามี stadium วางอยู่ครับผม Pokemon ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามจะติดพิษ
ครับ
ครับผมแล้วก็ทำให้ Pokemon ฝ่ายตรงข้ามติดพิษไปแล้วจากนั้นโจมตีด้วยยาโดคิง
ครับ
VMAX ครับผมยาโดคิง
ครับ
VMAX มีท่า โจมตีที่บอกว่าได Deadly Potion 10 damage แล้วก็วางตัวนับ
ครับ
damage Pokemon ฝ่ายตรงข้ามจะติดสถานะพิษ
ครับ
สถานะพิษนี้จะวาง 12 ตัวนับ damage
ครับ
ครับผมตอนที่เช็ค Pokemon วางสถานะพิษนะครับ จะโดนกี่เม็ดฮะ
อ่ะพิษโดย base ดั้งเดิมถ้าบอกแค่ว่าติดพิษจะเจ็บครั้งละ10 damage
ครับ 10 แล้วก็ต้องลง
ทีนี้
bench หรือว่าวิวัฒนาการถึงหาย
ใช่ ใช่ครับทีนี้ถ้าในรายละเอียดของความสามารถท่าโจมตี
ครับ
มีการระบุว่าพิษตัวนี้จะเจ็บครั้งละกี่เม็ดก็จะเจ็บเท่านั้นอย่างเจ้ายาโดคิงบอกว่าครั้งละ12เม็ด
ครับ ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เจ็บพิษจะเจ็บ12120 damage
12 ตัวมัด12ตัวนับ
อ่ะ
damage
อ่ะทีนี้ครับ
ตัวละ 10 นะครับผม
การเกิดพิษ ต่อเนื่องกันเนี่ย
ครับ
จะไม่มีการ stack
ครับ
ก็คือจะเป็นอันใหม่ทับ อันใหม่ทับไปเรื่อยๆ
ก็คือเช่นสมมุติว่าตอนถ้าเกิดเป็นสถานการณ์นี้เราโจมตีด้วย Deadly Potion ไปจะโดนเช็ควาง 12 ตัวนับ damage
12 เมตรใช่ครับ
ครับผมกลับเข้า turn เรานี่เข้า turn เขาโดนวางอีก12 เม็ดจบ turn โดนเช็คสถานะเนาะเข้า
ใช่ครับ ครับ
turn เราแล้วเราใช้โดโอความสามารถหนองน้ำพิษไปแล้วจบ turn ก็จะโดนแค่ 1 ตัวนับ damage อ๋อ
ถูกต้องครับ จะไม่มีการ stack เพิ่มขึ้นไม่มีอะไร จะเป็นการทับอันใหม่ทับอันเก่าไปเรื่อยๆ ใช่ครับ
ครับผมเรื่องน่ารู้ครับ 1 ตัวนับ damage เท่ากับ 10 damage นะครับ ไม่ใช่100นะครับ เม็ด 50 และเม็ด100สร้างขึ้นเพื่อความสะดวกสบายในการใช้เนาะเวลาหยิบเม็ด100จะได้วาง
<laughs> ใช่ครับ
10 ตัวนับ damage ง่ายๆ
ใช่ครับ
เจอปัญหานี่ครับผมเพนสปูน
<laughs>
ปูดินเรเดียนปูดินนะครับบอกว่าย้าย 2 ตัวนับ damage จาก
ใช่ครับ
Pokemon ตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งครับย้ายเป็น100นี่แน่
ใช่ <laughs>
ไม่ได้นะครับไม่ได้
มันเกิดขึ้นจริงด้วยนะครับ
ใช่ครับผมระวังนะผู้เล่นใหม่ผมเข้าใจครับผมแต่ว่า
ใช่ครับ
1 เม็ดเท่ากับ 10 เท่านั้นนะครับ
ครับ
ครับผมวางตามชอบวางตามชอบวางเม็ดนับ
วางตามชอบ
damage 12 เม็ดตามชอบวางเม็ด100 ตุ้มตุ้มตุ้มไม่ได้นะครับไม่ได้ครับผมโอเคครับผมถัดมาครับสุดท้ายคันเบ็ดชั้นยอดครับผมเราอยากลดมือเฉยๆอ่ะไม่อยากได้การ์ดอะไรเราสามมีแต่ว่ามีพลังงานอยู่ในกองทิ้งนะครับ
วาง 112 เมตร ครับ ครับ
คันเบ็ดชั้นยอดบอกว่าเก็บพลังงานพื้นฐานหรือว่า Pokemon รวมกันสูงสุด3ใบกลับเข้าไปในกองสลับครับผมเราสามารถใช้คันเบ็ดชั้นยอดแล้วไม่เก็บอะไรเลยได้ไหมครับ
ครับ ครับ ไม่ได้ครับ อันนี้ต้องอธิบายก่อนถ้าว่าทำไมถึงไม่ได้
ครับ
การ์ดเกมจะมีโซนที่เรียกว่าโซนปิดกับโซนเปิดอ่ะเข้าใจง่ายๆ
ครับผม
โซนปิดก็คือการ์ดบนมือ
ครับ
การ์ดใน deck
ครับ
พวกนี้คือโซนปิดก็คือฝ่ายตรงข้ามจะไม่รู้
ครับการไม่ไพ่
โซน การ์ดใน prize พวกนี้คือโซนปิดครับ ส่วนโซนเปิดก็คือการ์ดบนสนาม
ครับผม ครับ
การ์ดในกองทิ้ง
ครับ
การ์ดใน Lost Zone
ครับ
พวกนี้ครับเขาเรียกว่าโซนเปิด โซนปิดเนี่ยครับอีกฝ่ายเขาไม่รู้อยู่แล้วว่า deck เรามีอะไรบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่ามีหรือไม่มีก็ได้
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าการ์ดที่ส่งผลกับการ์ดที่อยู่ในโซนเปิด
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ที่พี่นุกยกมา
คันเบ็ดชั้นยอด
คันเบ็ดชั้นยอด การจะใช้คันเบ็ดชั้นยอดได้ เงื่อนไขแรกสุดเลยครับ ในกองทิ้งเราต้องมีสิ่งที่เขาระบุก่อน
อันนี้มีครับ
ทีนี้พอมีแล้วอะครับ เมื่อมันมีแล้วอะคันเบ็ดชั้นยอดบอกว่าเก็บมากสุด3ใบอะนั่นหมายความว่ามันต้องมีการเก็บอย่างน้อย1ใบ
ครับ
ใช่ครับ
ก็คือว่าถ้าไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าการ์ดนั้นน่ะไม่สามารถแจ้งผลได้อยู่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมมันก็
ก็คือถ้าเราเลือกใช้จะเก็บแล้วอะยังไงเราต้องเก็บหนึ่งใบ
ครับผมมีกรณีศึกษาครับผมในการแข่งคาวลีกครั้งหนึ่งผู้เล่นเป็นผู้เล่นใช้มิวใช้อุกอุก robot ทอยทิ้งทอยแล้วก็ออกหัว
ครับ
ทีนี้เนี่ยเขาเลือกที่จะไม่นำการ์ดออกมาครับผมทีนี้เนี่ยอุกอุกบอกว่าทิ้ง item หนึ่งใบถ้าทอยเหรียญถ้าออกหัวได้การ์ดที่ชอบหนึ่งใบนำขึ้นมือ อันนั้นก็ต้องเอาออกมาเพราะว่าใน deck อะถือว่าเป็นการ์ดนะครับผมยังไงคุณมีการ์ดอย่างน้อยหนึ่งใบแน่นอนการ์ดก็เลยต้องขึ้นมือ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
คือด้วยความที่ว่าประโยคภาษาไทยแล้วกันจะมีคำว่าหยิบเลยกับ
ครับ ครับ
หยิบมากสุด
ครับ
ทีนี้คำว่าหยิบเลยก็คือคุณยังไงคุณก็ต้องหยิบ
ใช่
เพราะว่าเขาบอกให้คุณหยิบ
ใช่ครับ
แต่คำว่าหยิบมากสุดนะครับ
อืม
เราเลือกที่จะไม่หยิบก็ได้แต่นั่นต้องอยู่ในโซนปิดนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าอยู่ในโซนเปิดแล้วเขาเห็นว่ามันมีนะคุณจะไม่หยิบได้ยังไง
ครับ
ในเมื่อการ์ดมันบอกให้คุณต้องหยิบนั่นหมายความว่าคุณต้องหยิบอยู่ดี
อืม
ใช่ครับลักษณะการใช้เป็นแบบนี้อ่านประโยคภาษาไทยจะมีสองคำ
ครับ
เราทำความเข้าใจกับมัน
ครับ
ก็คือหยิบหนึ่งใบกับหยิบมากสุดหนึ่งใบ
ครับผม
ใช่ครับ
พี่นุกจะแอบบอกว่าคนเล่นอูคนนั้นคือพี่นุกเองครับ การ์ดเรือ2ใบ deck เอาครับผม ทอยเล่นเล่น deck เอาเฉย อยากดูในการ์ดใน deck อ่ะ นั่นแหละครับผมก็จะใช้การ์ดอะไรก็ต้องระวังด้วยนะใช้การ์ดได้ต่อเมื่อมีเป้าหมายเท่านั้นถ้าเป็นโซนเปิดหรือว่าเงื่อนไขทำได้ต้องทำ
ใช่ครับ
นะครับผมก็ประมาณนี้กับจัดครับนะครับผมถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเล่นการ์ดคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปคอมเมนต์ตอบแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามไหนน่าสนใจเราจะดึงขึ้นมาบอกให้ทุกคนได้ทราบโดยทั่วกัน
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม
อ่า
ครับผมสำหรับกัปตันการ์ดครับผมวันนี้เป็นกัปตันการ์ด news ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ครับผมมาแจ้งข่าวทุกคนนะครับผมเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันงานใหญ่ๆได้แล้ว
ใช่ซีซั่นใหม่เปิดแล้วเพราะว่าคะแนนทุกคนโดน
ครับเตรียม ใช่ครับผม
reset แล้วนั่นเอง
ได้แล้วครับใครมีคะแนนซีซั่นก่อนเตรียมรับรางวัลด้วยนะ
เขามีเพิ่มมาให้
ใช่ครับผมครับผมสำหรับวันนี้ครับผมพี่นุ๊กกับพี่ปิ้นลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้พวกเราด้วยนะครับผมพวกเราจะได้กลับมาเจอกันเรื่อยๆใน YouTube นะครับ
<laughs> ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้พี่นุ๊กกับพี่ปิ้นลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย